สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นช่องของยายจอยสกลนะคะ ยายจอยกำลังจะมาต้มชาเขียวค่ะ ชานมเขียวนะคะ วันนี้ยายจอยจะใช้ ชาตรามือค่ะ แบบนี้นะคะ ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยายจอยก็จะใช้น้ำ3 ลิตรต้มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ได้นะคะ ถ้าแบบว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จะเอาไปวัดที่ไหนเอาขวดน้ำขวดใหญ่นี้เลยนะคะ เป็น ลิตรครึ่งเป็น2 ขวดนะคะ แล้วก็จะมี ตัวถ้วยตวงถ้วยใหญ่นะคะ500 มิลนะคะ แล้วก็ถ้วยตวงเล็ก250 มิลนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวจอก็จะปิดนะคะ เนี่ยมันแรงเยอะนะคะเดี๋ยวจอย เอาออกก่อนเนาะ ใช้ทัพพีแบบนี้นะคะ มันจะคนง่ายหน่อยนะคะยายจอยปิดถ้าน้ำเดือดแล้วก็ปิดเลยนะคะ อันนี้ยายจอยทำมาแล้วค่ะชานมไข่มุกสีเหลืองนะคะอันนี้ก็คือชาเขียวนะคะชาเขียวนะคะ นี่ค่ะนะคะ มันก็แบบนี้นะคะ ตักราดไว้เลยค่ะตักราดทิ้งไว้ แล้วจะปิดฝาหรือว่าไม่ปิดฝาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาก็ได้ไม่ปิดฝาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจอยแช่ไว้ก่อนนะประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ค่ะยายจอยก็จะบอกพูดให้ฟังนะคะว่า นมนี่นะคะถ้าจะใช้นะคะ ครีมเทียมของนมข้นหวานนะคะครีมเทียมนะคะ ตัวนี้ก็จะคืออะไรนะ อันนี้ตัวครีมเทียมค่ะนะคะตัวนี้ได้นะคะ นมข้นหวานเป็นของนกเหยี่ยวก็ได้นะคะนกเหยี่ยวแล้วก็เป็น นมจืดนะคะ เป็นของนกเหยี่ยวก็ได้นะคะ อันนี้ยายจอก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยายจอก็จะเอาออกแล้วนะคะเพราะว่าครบ5 นาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำมันจะหายร้อนนะคะ ยายจอก็จะแบบนี้ให้ก็แล้วกัน ค่ะ เราก็ลงน้ำตาล350 กรัมค่ะนะคะ350 กรัมก็คนก่อนนะคะคนก่อน350 กรัมนะคะ เพราะคลิปที่แล้วยายจอยไม่ได้บอกละเอียดนะคะ อันนี้ครีมเทียม150กรัมค่ะ ที่ยายจอยบอกเมื่อกี้นะ เห็นไหมคะสีเปลี่ยนเห็นไหมคะสีสวยงามมากนะคะ ตามด้วยนมข้นค่ะ อันนี้400กรัมนะคะถ้ากลัวหวานก็250กรัมหรือ200ก็ได้นะคะสำหรับทำกินเนาะถ้าทำขายก็ต้องตามสูตร350กรัมนะคะ แล้วแต่นะคะปรับเปลี่ยนได้นะคะสูตรไม่ตายตัวนะแล้วแต่ดัดแปลงเอานะคะสูตรไม่ตายตัวจอยก็ บอกพอเป็น สังเขปนะคะ จะบอกพอเป็นสังเขปเนาะ ว่าแล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนเอานะคะถ้าทำกินก็ทำง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ตามด้วย นมข้นค่ะนมจืดค่ะนะคะ400หรือว่าแล้วแต่200ก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็คือถ้าไม่อยากเข้มข้นมากก็เอาแค่200นะคะถ้าอยากเข้มข้นมากก็400นะคะ แล้วก็คนไปนะคะ คนไปค่ะ ทีนี้เจ้าก็จะชิมดูก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจอยจะกรอกแล้วนะคะทิ้งให้มันเย็นสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ชาเย็นแล้วนะคะชาเมื่อชาเย็นแล้วเนาะอันนี้เป็นชาเขียวนะคะยายจอยก็จะกรองนะคะก็คือจะใช้ตัวกรองเป็นที่250ค่ะนี่นะคะ250นะคะ อันนี้ก็250ค่ะถ้าจะทำขายนะคะขวด250เนาะ แล้วก็กรองเลยค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะบางครั้งนะคะ บางครั้งมันก็ โอ้มีตัวอะไรลงไป ระวังแมลงดีๆนะคะมันจะเยอะนะแมลงเนาะ แล้วเราก็ จะใช้นะคะ เราก็ปิดอย่างนี้ค่ะปิดง่ายๆนี่ค่ะคือไม่ให้เบี่ยงเลยนะคะ มันมีขวดหลายแบบนะคะ ถ้าเรายังทำไม่ค่อยจะ ชินนะคะเราก็ใช้ขวดแบบนี้ได้นะคะราคาไม่แพงนะ มีขายตามร้านทั่วไปค่ะนะคะในตลาดก็จะมีนะคะ มีทุกอย่างค่ะมีทุกยี่ห้อนมทุกยี่ห้อขวดทุกยี่ห้อมีหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะจะเอาไว้นี่ก่อนเนาะ นะคะ นะคะมันก็จะไม่แม่นสำหรับเราแต่ก็เวลาตวงขายก็นะคะ ก็จะ ดูดีๆหน่อยนะคะ ดูปริมาณให้มันเท่ากันหรือว่าจะชั่งก็ได้นะคะมันมีชั่ง ตาชั่งก็มีนะใช้ชั่งก็มี ชั่งที่เป็นตัวเลขนะคะ ขวดละ250 มิลนะคะ ค่ะ ครัวยายจอยก็จะเป็นแคบหน่อยนะคะ ควรจะแคบนิดนึงนะคะ ที่จอยดูมาก็หลายอาจารย์ค่ะแต่ละอาจารย์ก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ ยายจอยก็ทำแบบที่ยายจอยถนัดนะคะ แบบง่ายๆคือไม่ต้องยุ่งยากค่ะเราไม่ต้องใช้ผ้ากรองนะคะเพราะว่ายายจอยทำแบบนี้ยายจอยไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากเนาะ มันลำบากค่ะและน้ำมันร้อนมากนะคะน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวยังไงยายจอย กรอกเสร็จก่อนนะคะยายจอยให้ดูยายจอยจะให้ดูนะ ค่ะอันนี้ยายจอยก็กรอกเสร็จแล้วนะคะกรอกเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ไว้ เราจะน็อกน้ำแข็งหรือว่าน็อกน้ำธรรมดาก็ได้นะคะแล้วเราก็เอาให้มันเย็นเสร็จเราก็เอาไปเข้าในตู้เย็นนะคะ ประมาณ1คืนนะคะเอามากินได้เลยนะคะ คือตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มน้ำแข็งนะคะเพราะว่ามันรสชาติพอดีนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจอยหน่อยนะคะจะได้คลิปหน้าจะได้ดูคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ